ค่ะพลอยค่ะวันนี้จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ดีๆให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ นี่เลยค่ะตัวนี้เลยนะคะ Queen Snail Cream ตัวนี้ค่ะQueen Snail Cream ตัวนี้นะคะ ดีไงเหรอคะต้องบอกไว้ก่อนเลยนะคะว่าเป็นครีมบำรุงนะคะ ที่มีคุณค่านะคะ จากทองคำสเต็มเซลล์แล้วก็เมือกหอยทากเลยนี่ แค่เห็นแค่นี้ก็รู้แล้วนะคะว่าดี แล้วต้องขอบอกเลยว่าเจ้า Queen Snail Cream ตัวนี้นะคะนำเข้าจากเกาหลีเป็นของแท้เลยนะคะ มีอย.แล้วก็มีจดเลขที่นำเข้าแล้ว แล้วก็ปลอดภัยด้วยเพราะว่ามีอย.แล้วเรียบร้อยค่ะ แล้วก็เหมาะกับทุกสภาพผิวเลยนะ ปกติเนี่ยพลอยจะเป็นคนที่แพ้ง่ายมากๆเลยใช้อะไรเนี่ยทั่วไปผื่นขึ้นหมดเลย แต่ว่าใช้ตัวนี้นะคะ ไม่แพ้เลยนะคะ นี่บอกแล้วว่าเหมาะกับผิวแพ้ง่ายใช้ได้ทุกสภาพผิวเลยนะคะ แล้วก็จะช่วยในเรื่องของให้ผิวเราเนี่ยนะคะ เรียบเนียนขึ้นนะคะ แล้วก็รูขุมขนกระชับเรียบเนียนนะคะ รอยฝ้ากระจุดด่างดำอะไรพวกนี้ก็ช่วยบำรุงได้ด้วยนะคะ และช่วยซ่อมแซมนะคะ เซลล์ผิวต่างๆนะคะ ที่ เป็นเซลล์ผิวเก่าผลัดเซลล์ผิวเก่านะคะ ฟื้นฟูให้ได้เซลล์ผิวใหม่ขึ้นมานะคะ ก็ยังช่วย ในเรื่องต่างๆ แล้วก็ให้ผิวเรียบเนียนขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติด้วยนี่ เอาเป็นว่านี่เลย ลืมให้ดูนี่นะคะ เป็นขวดแบบนี้นะคะ ถ้าใครสนใจนี่เลย แล้วก็ยังช่วยในเรื่องของการรักษาสิวด้วยนะ รอยแผลเป็นต่างๆที่เกิดจากสิวเนี่ย ก็ช่วยในให้ลดเลือนได้ด้วย เอาเป็นว่าใครสนใจนะคะ ที่กำลังมองหาครีมบำรุงดีๆอยู่เนี่ยพลอยขอแนะนำเลยว่าตัวนี้เลยนะคะ ดีจริง Queen Snail Cream ตัวนี้นะคะนำเข้าจากเกาหลีแท้เลยนะคะ ที่สำคัญมีอย.ปลอดภัย 100% แล้วก็เหมาะกับทุกสภาพผิวด้วยค่ะ นี่ฝากไว้ด้วยนะคะ Queen Snail Cream ค่ะ